เขามีเงินซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนแค่สองร้อยเองอะ
มีแค่สองร้อยเองเหรอ
เดี๋ยวเขาโอนให้อีกหมื่นหนึ่งนะ ถ้าไม่พอเนี่ย ขออีกได้
ขอบคุณนะคะที่รัก
อ้อฉันลืมไปอ่ะว่าฉันมีนัดทำงานกับบริษัทมีตังกรุ๊ป
มีตังเหรอ เออวันเกิดแกฉันกำลังจะซื้อของขวัญให้นะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไปก่อนนะ ใครจะคบกับแกได้
ที่รัก
ไปเที่ยวกับเพื่อนมาเป็นไงบ้าง
เพื่อนเขาบอกว่ามันทำงานกับบริษัทคู่แข่งของเธอ
ผมได้ข่าวมาว่าบริษัทนั้นน่ะ หุ้นมันกำลังตกนะ
งั้นเธอช่วยเพื่อนเขาหน่อยนะ
อืม ก็ได้ ผมเห็นว่านิวเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะ
เย่